สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสัญญาอุ่นม่วงเลขที่สิบหกปสี่ทับหนึ่งค่ะ วันนี้จะมาร้องเพลงธูปเทียนทองสองมือค่ะ ธูปเทียนทองสองมือ ถือไว้ ตั้งใจวันทา ธูปเทียนทองสองมือ ถือไว้ ตั้งใจวันทา น้อมเคารพบูชาพระศาสดาของชาวพุทธ น้อมเคารพบูชาพระศาสดาของชาวพุทธ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปรัชญาภาสาครัง ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับสองเลขที่สามสิบสี่ค่ะ ธูปเทียนทองสองมือ ถือไว้ ตั้งใจวันทา ธูปเทียนทองสองมือ ถือไว้ ตั้งใจวันทา น้อมเคารพบูชาพระศาสดาของชาวพุทธ น้อมเคารพบูชาพระศาสดาของชาวพุทธ พระปัญญาเลิศล้น ทรงค้นพบสัจธรรม พระการุณเลิศล้ำ ทรงน้อมธรรมสู่มนุษย์ พระองค์เลิศล้วนบริสุทธิ์ สอนชนให้หลุดพ้นความทุกข์ตรม พระองค์เลิศล้วนบริสุทธิ์ สอนชนให้หลุดพ้นความทุกข์ตรม ขอบคุณค่ะ
ลาวเสี่ยงเทียนค่ะ ธูปเทียนทองสองมือ ถือไว้ ตั้งใจวันทา ธูปเทียนทองสองมือ ถือไว้ ตั้งใจวันทา น้อมเคารพ น้อมเคารพบูชาพระศาสดาของชาวพุทธ น้อมเคารพบูชาพระศาสดาของชาวพุทธ ถือไว้ ตั้งใจ วันทา ธูปเทียนทองสองมือถือไว้ ตั้งใจวันทา ธูปเทียนทองสองมือถือไว้ ตั้งใจวันทา ธูปเทียนทองสองมือถือไว้ ตั้งใจวันทา